EP ที่ 27 การหาร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ พบกับครูป้อมอีกแล้วนะคะ ไปดูจุดประสงค์เพื่อที่จะให้นักเรียนค่ะ สามารถบอกความหมายร้อยละของจำนวนนับ ได้เนาะแล้วก็แสดงวิธีการหาร้อยละของจำนวนนับได้เช่นเดียวกัน ทีนี้เรามาดูในลักษณะของอัตราส่วนควบคู่กันไปนะคะ อย่างเช่นร้านขาย น้ำเต้าหู้นะคะน้ำเต้าหู้นะร้านขายน้ำเต้าหู้ โดยเขามีอัตราส่วนระหว่างน้ำเต้าหู้แล้วก็น้ำเชื่อม น้ำเต้าหู้สังเกตดูนักเรียนเห็นแถบสีขาวแถบสีขาวนะคะก็คือน้ำเต้าหู้ ตรงนี้น้ำเต้าหู้นะคะแถบสีขาวตรงนี้คือน้ำเต้าหู้ และสีน้ำตาลนี้เขาคืออัตราส่วนของน้ำเชื่อม ถ้าเราพูดถึงอัตราส่วนนะคะก็จะหมายถึง9ส่วนน้ำเต้าหู้9ส่วนน้ำเชื่อม1ส่วนเราจะเขียนเป็น9ต่อ1การเขียนอัตราส่วนจะสลับไม่ได้9หมายถึงของน้ำเต้าหู้อัตราส่วนของน้ำเต้าหู้ น้ำเชื่อมจะหมายถึงอัตราส่วน1ส่วนนี้ก็คือหมายถึงอัตราส่วนของน้ำเชื่อมถ้าเราสลับกันปุ๊บนะคะถ้าเราสลับกันปุ๊บสมมุติสลับกันแบบนี้ จะกลายเป็นน้ำเต้าหู้1ส่วน แล้วมีน้ำเชื่อมถึง9ส่วนโอ้โหกินไม่ได้แน่นอนใช่ไหมคะดังนั้นการเรียนอัตราส่วนสลับที่กันไม่ได้เลยนะสลับที่กันไม่ได้เลย อันนี้คือปริมาณหวานน้อยถ้าสมมติว่าหวานปกติเนาะหวานปกติอัตราของน้ำเชื่อมก็จะเพิ่มขึ้นเป็น2ส่วนและก็น้ำเต้าหู้ก็จะเหลือเป็น8ส่วนเพราะทั้งหมดนี้คือ10ส่วน ทั้งหมดนี้เลยคือ10ส่วนนะคะ ดังนั้นอัตราส่วนของน้ำเต้าหู้คือ8ส่วน ต่อนี่คือสัญลักษณ์คำว่าต่อเนาะเรียนอัตราส่วนต่อน้ำเชื่อม2ส่วน ก็จะกลายเป็น8ต่อ2ซึ่งลำดับ8ในที่นี้หมายความว่าน้ำเต้าหู้2ในที่นี้หมายถึงน้ำเชื่อมสลับที่กันไม่ได้ความหมายเปลี่ยนถ้าสลับที่ปุ๊บจะกลายเป็นน้ำเต้าหู้แค่2ส่วนจะมีน้ำเชื่อมถึง8ส่วนโอ้เบาหวานแน่เลยกินไม่ได้นะคะ จะเป็นในลักษณะแบบนี้ถ้าอัตราส่วนเนาะ จากนั้นนะคะจากนั้นเราก็จะไป รู้จักตารางร้อยตารางร้อยหมายความว่า10คูณ10กว้าง10นะคะกว้างก็จะมี10ส่วน10ช่อง ด้านนี้ก็จะมี10ช่องหรือ10หน่วย10คูณ10เป็น100เขาเรียกว่าตารางร้อยเนาะถ้าเป็นเศษส่วนเนาะตัว แถวเนี้ยจะเป็นแถวละ10แถวละ10แสดงว่าตัวเศษคือ40ส่วนทั้งหมดก็คือ100นะคะ หรือจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าร้อยละ40หรือจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า 40% ความหมายเดียวกันค่ะ ถ้าเศษ40ส่วน100อะไรก็ตามถ้าส่วนเป็น100เขาจะอยู่ในเรื่องของร้อยละได้เลยนะคะเพราะเปอร์เซ็นต์หรือร้อยละเขาจะเทียบกับปริมาณ100ส่วนนะคะ ไปดูต่อไป อย่างกรณีนี้ภาพซ้ายมือนะคะจะมีทั้งหมด10ส่วนจะมีทั้งหมด10ส่วนโดยระบายสีไป4เศษ4เนาะระบายสีไป4ส่วนเนาะแล้วส่วนทั้งหมดก็คือ10ถ้าครูจะเขียนนะจะเขียนกลายเป็นเศษ4ส่วน10แบบนี้นะคะแล้วจากนั้นฝั่งขวามือปุ๊บ เป็นตารางร้อยนะคะแถวละ10อันนี้ก็จะเป็น10อันนี้ก็จะ10 10แล้วก็10เศษจะกลายเป็นเศษ40ส่วนด้วยทั้งหมดก็คือ100ส่วน ถามว่า2ภาพนี้มีค่าเท่ากันไหมถ้าเราจะทำเป็นเปอร์เซ็นต์หรือร้อยละฝั่งซ้ายมือจะได้เท่ากับเท่าไหร่ ทีนี้เขาว่าจะทำเป็นเปอร์เซ็นต์หรือร้อยละได้นั้นส่วนเขาจะต้องเป็น100นักเรียนจำได้ไหมคะการทำส่วน10เป็น100ทำอย่างไรก็คือการคูณด้วย10ทั้งเศษและส่วน ดังนั้นจึงกลายเป็นเศษ40ส่วน100ซึ่งเห็นค่ามีค่าเท่ากัน นะคะ จะกลายเป็นร้อยละ40หรือ 40% นะคะเหมือนกันเลย ทีนี้ เราก็จะไปดูในลักษณะการเปรียบเทียบนะคะการเปรียบเทียบว่าเอ๊ะถ้าสมมุติว่าส่วนเป็น10เป็น4แบบนี้เราจะคิดเป็นร้อยละได้ไหมได้เหมือนกันนะคะได้เหมือนกันอย่างเขียนเศษ6ส่วน10ในร้อยละเขียนได้อย่างไรคำว่าร้อยละส่วนจะต้องเป็น100ดังนั้นเราจึงเล็งเลยเล็งส่วนที่10 10คูณอะไรได้100จึงคูณด้วย10ทั้งเศษและส่วนเพื่อทำให้ตัวเขาเองเป็น100ค่ะตัวส่วนเป็น100 6คูณ10ได้60แล้ว10คูณ10ได้100ถ้าหน้าตาออกมาในส่วน100เราสามารถมองเป็นร้อยละได้เลยค่ะ จึงเรียกตรงนี้ว่าร้อยละ60ได้เลยนะคะ เหมือนเดิมทีนี้เราไปดูเศษ3ส่วน4 4เราจะทำส่วนให้เป็น100อย่างเดียวเพราะเรากำลังเรียนเกี่ยวกับร้อยละนะคะเศษ3ส่วน4เล็งไว้4คูณอะไรได้100 4คูณอะไรได้100ดังนั้น4จึงคูณกับ25นำ25คูณทั้งเศษและส่วน25คูณ3ได้75กลายเป็นเศษ75ส่วนด้วย100และถ้าเป็นส่วนด้วย100ปุ๊บเราก็จะสามารถบอกได้เลยว่า เท่ากับร้อยละ 75 นั่นเอง มองเห็นส่วนเป็นร้อยปุ๊บ มองเห็นร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ได้ทันทีนะคะ ก็มีหลักการการคิดง่ายๆแบบนี้ การเรียนร้อยละเทียบ ตัวส่วนให้เป็น เทียบตัวส่วนให้เป็น 100 เนาะ เทียบตัวส่วนให้เป็น 100 เอ๊ะ ดอกไม้มาบังโจทย์ไม่เป็นไร ชุมนุมคณิตศาสตร์ เปิดรับสมัครสมาชิก 100 คน เขากำลังจะเทียบกับ 100 ให้เราดูเสมอเลยนะคะ ตรงนี้ ชุมนุมคณิตศาสตร์นะคะ เปิดรับสมัคร 100 คน ถ้ามีนักเรียนมาสมัคร ตอนนี้มาสมัครแล้ว 60 คน นักเรียนที่มาสมัครคิดเป็นร้อยละเท่าใดของจำนวนสมาชิกที่เปิดรับ ดังนั้นเราก็จะเห็นได้ว่าเขาเป็นเศษ 60 ส่วนด้วย 100 100 คือสมาชิกที่เปิดรับ ส่วน 60 ก็คือที่มาสมัคร จึงเห็นได้เลยว่าจำนวนสมาชิกที่มาสมัครคิดเป็นร้อยละ 60 ง่ายไหม ถ้าเทียบกับ 100 ใช่ไหมคะ ไปดูอีกกรณี ถ้าสมมติว่าชุมนุมคณิตศาสตร์นะคะ คิดสนุก ชุมนุมคณิตคิดสนุก เปิดรับสมัคร 100 คน ถ้ามีมาสมัครเต็มพิกัดเลย 100 เป๊ะพอดีปุ๊บ ตรงนี้เขาจะมองเป็น 100 เศษ 100 ส่วนด้วย 100 นะคะ 100 นี้คือจำนวนที่รับสมัครทั้งหมด แล้วก็ 100 ตัวเศษนี้คือผู้ที่เข้ามาสมัคร นักเรียนที่เข้ามาสมัคร ถ้าตัวเศษเป็น 100 ตัวส่วนเป็น 100 แบบนี้ เขาเรียกว่าร้อยละ 100 หรือ 100% เต็มเป๊ะเลย ทีนี้ชุมนุมคณิตศาสตร์ลองเปลี่ยนใหม่ เปิดรับ 100 คนก็จริง แต่มีนักเรียนมาสมัครถึง 120 คนก็จะกลายเป็นเศษ 120 ส่วนด้วย 100 นะคะ เราก็จะมองว่า 120 นี้หมายถึงจำนวนนักเรียนที่มาสมัคร ส่วนด้วยตัวส่วนที่เป็น 100 นี้หมายถึงจำนวนที่เปิดรับ ดังนั้นจึงเห็นว่าส่วนเป็น 100 แล้ว จึงสามารถบอกได้เลยว่าจำนวนสมาชิกคิดเป็นร้อยละคนที่มาสมัครเนาะร้อยละ 20 120 ค่ะ ร้อยละ 120 ไปดูโจทย์ตัวอย่างข้อแรกข้อที่ 1 มีดินสออยู่ 25 แท่ง พยายามมองให้ง่ายที่สุดนะคะ มีดินสออยู่ 25 แท่ง 25 แท่ง อันนี้คือดินสอ นะคะ ทั้งหมดเลยมีดินสออยู่ 25 แท่ง แล้วจากนั้นก็แบ่งออกเป็นสีแดงนะคะ ดินสอ สีแดงแบ่งออกเป็น2อย่าง ดินสอสีแดง 12 แท่ง ดินสอสีแดงคิดเป็นร้อยละเท่าใดของดินสอทั้งหมด ถ้าเราจะมองตรงนี้ให้เป็นบรรทัดที่1ถ้าเราจะเทียบแบบบัญญัติไตรยางศ์ นะคะ ดินสอทั้งหมดเนี่ยมี 25 แท่ง โดย 25 แท่งเนี้ยมีสีแดงเป็น 12 แท่ง แสดงว่าอีกที่เหลือจะต้องเป็นสีอื่น แต่ไม่เป็นไร โจทย์เขาถามถึงสีแดง สีแดงในที่นี้ก็หมายถึง 12 แท่งนี้แหละ คิดเป็นร้อยละเท่าไหร่ คิดเป็นร้อยละเท่าไหร่ ของจำนวนดินสอทั้งหมด แสดงว่าทั้งหมดในที่นี้คือ 25 25 นี้มาเกี่ยวข้อง 25 นี้มาเกี่ยวข้องค่ะ 25 แท่งนี้มาเกี่ยวข้อง ทีนี้เราก็จะไปเทียบในลักษณะของโจทย์ บัญญัติไตรยางศ์ แบบ ร้อยละเนาะ เราจะคิดเป็นถ้าเป็นดินสอ 100 100 เพื่อที่จะคิดเป็นร้อยละ ถ้าดินสอเรามี 100 แท่ง ดินสอสีแดงจะมีทั้งหมดกี่แท่ง เทียบบัญญัติไตรยางศ์แบบนี้ จึงนำ 100 คูณด้วย 12 หารด้วย 25 จึงออกมาเป็นจำนวนแท่งนะคะ 25 25 1 เป็น 25 25 4 เป็น 100 12 4 เป็น 48 ดังนั้น ถ้าเทียบ ดินสอถ้าดินสอ 100 แท่งนะคะ จะมีดินสอสีแดงเป็น 48 แท่ง หรือคิดเป็นร้อยละ เขาถามเป็นร้อยละตอบร้อยละ ถามเปอร์เซ็นต์ตอบเปอร์เซ็นต์นะคะ จึงตอบตรงนี้ว่า จึงตอบตรงนี้นะคะว่า ดินสอสีแดง คิดเป็น เขาถามร้อยละตอบร้อยละนะคะ คิดเป็นร้อยละ 48 ไม่แท่งนะ เพราะว่าเราใช้คำว่าร้อยละจะไม่ใช่แท่งนะคะ คิดเป็นร้อยละ 48 ของ ดินสอ ทั้งหมด นี่คือวิธีการตอบ อันนี้คือเป็นในลักษณะการวิธีการคิดเนาะ แต่ถ้าสมมติว่าเราคิดแบบ เขาคิดแบบรวดเร็วปุ๊ดป๊าดปุ๊ดป๊าดเทคนิคการคิดนักเรียนคิดแค่นี้ ตรงนี้ครูจะให้เทคนิค อ้าว ขีดละเมิดสิทธิ ขีดไปนู่นเลย ครูจะให้วิธีการคิดแบบถ้าไม่ต้องมาเทียบแบบนี้ให้เสียเวลา ไม่ต้องแสดงวิธีทำ แค่คิดแล้วได้คำตอบเพื่อไปตอบในช้อยกขคง คิดอย่างไร เริ่มใหม่ มีดินสอครูจะเทียบคู่ไปนะคะ ให้นักเรียนจับประเด็นนะ วิธีการคิดข้างบนเขาเรียกว่าการแสดงวิธีทำแบบละเอียด แบบข้างล่างเขาเรียกว่าการคิดแบบปืดปาดเนาะ ปืดปาดปืดปาดเลย ดินสอมีทั้งหมด 25 แท่ง เป็นดินสอสีแดง 12 แท่ง เขาถามถึง 12 แท่ง หมายถึงสีแดงเนี่ย สีแดง 12 แท่งเนี่ย เป็นกี่เปอร์เซ็นต์ ร้อยละเท่าไหร่ ที่ครูเคยให้เทคนิคไว้ว่า รู้หารไม่รู้คูณ โจทย์ถามหาร้อยละแสดงว่าโจทย์ไม่รู้ ดังนั้นไม่รู้คูณ คูณกับอะไร คูณกับ 100 คิดแบบนี้ค่ะ หาอะไรเขาให้หา 12 แท่งสีแดง 12 แท่งหาเป็นร้อยละ รู้ให้หาร 100 ไม่รู้เปอร์เซ็นต์ให้คูณด้วย 100 ใครที่เรียนกับครูมาแล้วจะจำได้เทคนิคนี้ รู้หารไม่รู้คูณ รู้กับไม่รู้หมายถึงอะไร รู้เปอร์เซ็นต์กับไม่รู้เปอร์เซ็นต์ โจทย์ข้อนี้ไม่รู้เปอร์เซ็นต์ค่ะ จึงคูณด้วย 100 ที่เหลือเขาเทียบกับ 25 หารด้วย 25 เป็นไงคะ เหมือนกัน นี่ไง เหมือนกันเลย คำนวณ 25 1 25 4 12 คูณ 4 ได้ 48 แค่นี้ คิดแบบปื๊ดป๊าด เดี๋ยวครูจะเทียบให้ดูไปเรื่อยๆนะ ไปเรื่อยๆนะคะ ไปดูข้อถัดไปค่ะ มาดูข้อนี้ พ่อค้ามีมะพร้าว 2,500 ผล ขายไป 750 ผล พ่อค้าขายมะพร้าวไปร้อยละเท่าใดของมะพร้าวทั้งหมด แสดงว่าตัวเลข 2 จำนวนนี้เกี่ยวข้องกันทั้งหมดนะคะ ตัวเลข 2 จำนวนนี้เกี่ยวข้องกันทั้งหมด เพราะอันนี้ก็คือจำนวนที่ขายไปเขาถามว่าขายไปเท่าไหร่ ร้อยละเท่าไหร่ ทีนี้ก่อนจะไปปื๊ดปัดครูขอแสดงวิธีทำเทียบบัญญัติไตรยางศ์เหมือนเดิม เทียบบัญญัติไตรยางศ์เหมือนเดิมนะคะ มะพร้าว พ่อค้ามีมะพร้าวทั้งหมดนะคะ มะพร้าวทั้งหมด มะพร้าวนะคะ ทั้งหมดเลยทั้งสวนเนี้ย 2,500 ผล ขายไปนะคะ เขาถามถึงขายไปก็วางไว้ขวามือช่อง 4 นะ เขาถามถึงขายไป ขายไป 750 ผล ดังนั้นเราจะถามถึง 750 เป็นเปอร์เซ็นต์ จึงเทียบกับ ถ้าสมมติว่ามีมะพร้าวนะคะ ทั้งหมด 100 เทียบกับ 100 เสมอ อยากรู้เปอร์เซ็นต์ ขายไปกี่ผล ก็จะนำ 100 คูณกับ 750 หารด้วย 2,500 นะคะ ก็จะเท่ากับกี่ผลเอ่ย กี่ผล พ่อค้าขายมะพร้าวไป 0 ตัด 0 0 ตัด 0 0 ตัด 0 25 1 เป็น 25 25 3 เป็น 75 25 0 ขายไป 30 ผลค่ะ แต่อันนี้คือวิธีการคิดนะคะว่าขายไปเป็นเทียบเป็นผล จากนั้นก็ไปตอบว่าพ่อค้าขายมะพร้าวไปร้อยละ ตอบยาวนิดนึงนะ ตรงนี้ก็จะตอบไปนะคะ ดังนั้น พ่อค้านะคะ ขายมะพร้าวไปร้อยละ 30 ของมะพร้าว เริ่มเบียดเบียนกันแล้ว ทั้งหมด โอเค อันนี้ก็คืออีกส่วนหนึ่งในการตอบนะคะ ในการตอนที่ตอบตอบแบบนี้ค่ะ ทีนี้ไปดูในส่วนที่ปื๊ดปาดกัน เมื่อกี้เป็นแบบละเอียดทีนี้เราไปดูส่วนที่แบบเห็นโจทย์ปุ๊บ คำนวณปั๊บ เลือกข้อสอบเลย กาเลย อะไรเงี้ย เรามาดู ไปดูว่าโจทย์ถามอะไร โจทย์ถามพ่อค้าขายมะพร้าวไปร้อยละเท่าไหร่ แสดงว่าขายไปเท่าไหร่ ก็คือถามถึงร้อยละ แสดงว่ารู้หารไม่รู้คูณ ไม่รู้ร้อยละคูณค่ะ ไม่รู้ร้อยละคูณด้วยเปอร์เซ็นต์ คือคูณด้วย100 จึงนำสิ่งที่โจทย์ต้องการทราบคือจำนวนที่ขายไปก็คือ 750 รู้ให้หาร 100 ไม่รู้เปอร์เซ็นต์ให้คูณด้วย 100 ที่เหลือที่เกี่ยวข้องกันก็คือ 2,500 เป็นไงคะ เหมือนกัน เห็นไหม เหมือนกัน 0 ตัด 0 0 ตัด 0 25 1 25 3 25 0 คำตอบก็คือร้อยละ 30 เหมือนกัน เห็นไหม อันนี้คือคิดแบบปื๊ดป๊าด จำแค่ว่ารู้เปอร์เซ็นต์ให้หาร 100 ไม่รู้เปอร์เซ็นต์ให้คูณด้วย 100 จะทราบว่ารู้หรือไม่รู้ดูที่โจทย์ ตรงนี้เขาเรียกว่าไม่รู้เพราะโจทย์ถามหานะคะ ไปดูอีก ไปดูเรื่อยๆ แล้วจะมีความเข้าใจมากยิ่งขึ้น ขอความละเอียดก่อนนะ ค่อยไปปื๊ดป๊าดกัน ร้านยาใจทำขนมสังขยา 60 กล่อง มีลูกค้าสั่งซื้อ 90 กล่อง แสดงว่าต้องทำเพิ่มขึ้น เพราะว่าทำไม่พอ ทำไว้ 60 แต่สั่งซื้อมา 90 ขนมปังสังขยาที่ลูกค้าสั่งซื้อ คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของขนมปังสังขยาที่ทำไว้ นักเรียนให้ดูดีๆ ดูโจทย์ดีๆ ว่าจะต้องนำมาลบมาบวกกันไหม แต่ตรงนี้อ่านแล้วปุ๊บ ไม่มีการบวกหรือลบกัน เพราะมันเป็นโจทย์ตรงมาก เขาถามถึงขนมสังขยาที่ลูกค้าสั่ง สั่งเท่าไหร่ สั่ง แล้วจากนั้นให้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์นำ90ตรงนี้ไปคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ แล้วจากนั้นคิดเป็นเปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ของขนมสังขยาที่ทำไว้เนี่ยทำไว้60แสดงว่าตัวเลข2จำนวนนี้เกี่ยวข้องกันไม่ต้องไปบวกไปลบ ชัดเจนมากนะคะทีนี้เราก็ไป show the method เนาะ ทำขนมสังขยาเนาะ เขียนอะไรให้มันกระชับขึ้น โอเคเขียนอย่างนี้แหละ มีขนมสังขยาแล้วกันเนาะจะได้แบบกระชับไวขึ้นเนาะมีขนมนะคะมีขนม ครูขอเซ็นเซอร์ไว้แล้วกันมีขนม60กล่องเขียนแบบนี้จะได้เร็วขึ้นมีขนม60กล่องนะคะ ลูกค้า สั่งซื้อ90กล่อง นี่แต่ถ้าสมมุติว่าเรามีขนมจะคิดเป็นร้อยละและ100กล่องเทียบกับ100นะ ลูกค้า นะคะ จะต้อง สั่งซื้อ กี่กล่องเราก็เทียบบัญญัติไตรยางศ์นำ100คูณด้วย90หารด้วย60จะเท่ากับออกมาเป็นจำนวนกล่อง0ตัด0จากนั้นก็2 3 3 2เป็น6 3 3เป็น9 2 1 2 50 5 3 15เนาะได้150กล่อง แล้วเราก็จะสามารถไปตอบได้เลยว่า ลูกค้าสั่งซื้อ คิดเป็น 150% ของขนมสังขยา ตรงนี้นะคะตรงตอบตอบนะครูขอเขียนแบบ ไม่เขียนแล้วกันนะมันช้าเนาะแต่เวลาเราตอบเราจะนำจากโจทย์ตรงนี้มาตอบว่าขนมสังขยาที่ลูกค้าสั่งซื้อคิดเป็นส่วนเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะคะคิดเป็น ตรงนี้เราได้ออกมาคือคิดเป็น100นะคะคิดเป็น 150% ของขนมสังขยาที่ทำไว้ตรงนี้ค่ะคือนำประโยคนี้มาตอบตรงนี้เนาะทีนี้เราไปคิดแบบปื๊ดปาดกันตาม ควบคู่กันไปนะ เหมือนเดิมค่ะถามถึงอะไรนำตรงนั้นมาคิดเขาถามถึงขนมสังขยาที่สั่ง90กล่องให้นำ90กล่องเขาอยากทราบว่า90กล่องนี้คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์แสดงว่าโจทย์ไม่รู้ รู้ให้หาร100ไม่รู้ให้คูณด้วย100หารด้วยที่เกี่ยวข้องกันก็คือ60กล่อง นะต้องที่เกี่ยวข้องกันด้วยนะ จากนั้นก็ตัดทอนค่ะ 0 ตัด 0 หมดละ 3 2 เป็น 6 3 3 เป็น 9 3 0 ได้ 0 2 1 เป็น 2 2 5 เป็น 10 เหมือนเดิมค่ะ 150% เห็นไหม แค่นี้นะแบบปึ๊ดปาดเรารู้หารไม่รู้คูณจำแค่นี้ นะคะ ถ้าแสดงวิธีทำก็แบบละเอียดให้นิดนึงนะคะ ไปดูข้อสอบ ฉบับ 1 มีคะแนนเต็ม 80 คะแนน อ่านไปปุ๊บคิดไปด้วยว่าเอ๊ะเลขตัวไหนตัวเลขตัวไหนจะต้องบวกลบหรือว่าอันไหนที่เกี่ยวข้องกันคิดไปด้วย คะแนนเต็ม 80 ค่ะ คะแนนเต็มเนาะ 80 คะแนน ต้นกล้าเขาสอบได้ 60 คะแนน แก้วตาสอบได้ แก้วตาสอบได้ 42 คะแนน คะแนนของ แก้วตาคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของคะแนนของต้นกล้า อ๋อ แสดงว่าเขาเทียบแก้วตากับคะแนนกับต้นกล้า แบบนี้ค่ะ เราก็ไปคิดเลยนะคะ เขาถามถึงคะแนนของแก้วตาเป็นร้อยละ แสดงว่าถ้าเราเทียบบัญญัติไตรยางศ์แก้วตาจะต้องอยู่ฝั่งนี้ ต้นกล้า จะต้องอยู่ฝั่งซ้ายมือ แก้วตาอยู่ฝั่งขวามือ ถูกไหมคะ จากนั้นเราก็จะไปดูว่าถ้าสมมุติว่าต้นกล้าสอบได้เนาะ ต้นกล้าค่ะ สอบได้ 60 คะแนน แก้วตานะคะ โอ้แก้วตาลายมือไปละ แก้วตานะคะ สอบได้ ขอลบตรงนี้ แก้วตาสอบได้ 42 คะแนน จากนั้นเราจะมาเทียบเป็นร้อยละ ถ้าสมมุติว่าต้นกล้า สอบได้ 100 คะแนน แก้วตา สอบได้กี่คะแนน ถามว่าแล้วเราจะรู้ได้ไงว่า ตัวเลขอันไหนที่เกี่ยวข้องกัน เพราะว่านักเรียนจะสับสน 80 60 42 80 ก็พ่วงมาด้วย แต่อ่านดูจริงๆแล้วเขาก็จะมีสิ่งที่โจทย์ถามคือคะแนนของแก้วตาคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ ของก็คือ เทียบกับต้นกล้านะคะ แต่คำว่าของในที่นี้ไม่ได้หมายถึงคูณเสมอไปนะนักเรียนนะมัน เราไม่ได้เรียนเศษส่วนนะอันนี้ จากนั้นค่ะไปต่อเนาะไปต่อ บัญญัติไตรยางศ์ก็มาทีนี้ 100 ค่ะคูณกับ 42 ส่วนด้วย 60 ส่วนด้วย 60ทีนี้ ตัด0ก่อนแล้วกันนะคะตัด0ก่อนแล้วกันปึ๊บ0ตัด0 3 3 2เป็น6 3 1เป็น3 3 4 12 2 1เป็น2 2 5เป็น10 5 4 20 5 1เป็น5เป็น6เป็น7อันนี้คือหน่วยเป็นคะแนนนะคะ70คะแนน จากนั้นเราก็จะไปตอบจากที่โจทย์ถามโจทย์ถามว่าแก้วตา สอบได้ตรงนี้ถ้าเราจะตอบแบบรูปแบบเต็ม แก้วตานะคะสอบได้70ถามเปอร์เซ็นต์ตอบเปอร์เซ็นต์ถามร้อยละตอบร้อยละของ จัดเต็มนิดนึงนะคะของคะแนน ของ ต้นกล้า สิ่งที่นักเรียนจะต้องวิเคราะห์โจทย์ก็คือโจทย์ต้องการทราบอะไร80เกี่ยวข้องไหม60เกี่ยวข้องกับ42ไหมตรงนี้คือต้องวิเคราะห์โดยสิ่งที่โจทย์ถาม นะคะโจทย์ไม่ได้ถามถึงคะแนนเต็มเลยโจทย์ถามถึง42คะแนนของแก้วตาคิดเป็นร้อยละเท่าไหร่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์โดยเทียบกับคะแนนของต้นกล้าแค่นี้ ทีนี้เราก็จะมาดูขั้นตอนแบบปื๊ดป๊าดสำหรับเรานะคะขั้นตอนปื๊ดป๊าดสำหรับเรา ถามถึงคะแนนของแก้วตามาค่ะ42รู้หรือไม่รู้ไม่รู้เพราะเขาถามอยู่ว่ากี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้คือคูณรู้หาร100ไม่รู้คูณรู้หารไม่รู้คูณคูณด้วย100ส่วนด้วยสิ่งที่เกี่ยวข้องคือต้นกล้าคือ60แค่นี้นะคะ0ตัด0 6 1เป็น6 6 7 42 7คูณ10ได้70%เหมือนกันเป๊ะเลยนะคะ ไปต่อไปต่อไปต่อหมดแล้วเย้ See you again to next time.